ชื่อของอริยบุคคล นัยที่สาม ภิกขุทั้งหลายสมณะมีในธรรมวินัยนี้เท่านั้น สมณะที่สองมีในธรรมวินัยนี้ สมณะที่สามมีในธรรมวินัยนี้ สมณะที่สี่มีในธรรมวินัยนี้ ลัทธิอื่นว่างจากสมณะทั้งสี่ เธอทั้งหลายจงบรรลือสีหนาทโดยชอบอย่างนี้เถิด ภิกขุทั้งหลายก็สมณะเป็นอย่างไร คือภิกขุในธรรมวินัยนี้เพราะสิ้นสังโยชน์สามเป็นโสดาบันมีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงจะตรัสรู้ในเบื้องหน้านี้สมณะที่หนึ่ง ภิกขุทั้งหลายก็สมณะที่สองเป็นอย่างไร คือภิกขุในธรรมวินัยนี้เพราะสิ้นสังโยชน์สามและเพราะราคะโทสะโมหะเบาบางเป็นสกทาคามี มาสู่โลกนี้คราวเดียวเท่านั้นแล้วกระทำที่สุดทุกข์ได้ นี้สมณะที่สอง ภิกขุทั้งหลายก็สมณะที่สามเป็นอย่างไร คือ ภิกขุในธรรมวินัยนี้เพราะโอรัมภาคิยะสังโยชน์ห้าสิ้นไปเป็นโอปปาติกะ จากปรินิพพานในภพนั้นมีอันไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดานี้สมณะที่สาม ภิกขุทั้งหลายก็สมณะที่สี่เป็นอย่างไร คือภิกขุในธรรมวินัยนี้กระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้ เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ นี้สมณะที่สี่ ภิกขุทั้งหลายสมณะที่หนึ่งมีในธรรมวินัยนี้เท่านั้น สมณะที่สองสมณะที่สามสมณะที่สี่มีในธรรมวินัยนี้ ลัทธิอื่นว่างจากสมณะทั้งสี่ เธอทั้งหลายจงบรรลือสีหนาทโดยชอบอย่างนี้เถิด